ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank Force Thailand วันนี้เราจะพาคุณตรงเข้าสู่หัวใจของความภาคภูมิใจของไทย เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อชมตำนานที่ไม่มีใครหยุดได้ รถถัง ธันเดอร์แคลด ไททัน สองพันยี่สิบหก เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือพลังที่แท้จริงของไทยบนรางรถ แอลมันเป็นของเราเท่านั้นไม่มีใครอื่น ก่อนที่เราจะดำเนินเรื่องต่อไปอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามตอนนี้เลย เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือความภาคภูมิใจของไทย ไฟแห่งไทยแอร์และมันสมควรที่จะถูกแบ่งปันให้กับหัวใจของคนไทยทุกคน ตอนนี้ขอให้ชัดเจนรถถัง ธันเดอร์แคลด ไททัน สองพันยี่สิบหก คือรถถังของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ยืมไม่ได้ก๊อปปี้ไม่ได้นำเข้าสัตว์ประหลาดนี้ถูกสร้างด้วยจิตวิญญาณของไทย ความภาคภูมิใจของไทยและพลังยิงของไทยมันสร้างมาเพื่อไทยมันเป็นของไม่มีใครอื่นเลยแค่ได้ยินชื่อนี้ ธันเดอร์แคลด ไททัน ก็ทำให้ขนลุกใช่ไหม นั่นเพราะมันเกิดมาเพื่อสนามรบของไทย ปีนี้คือ สองพันยี่สิบหก และรถถังนี้คืออนาคตขององค์การป้องกันประเทศของไทย ทุกส่วนของมันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความประหลาดใจและเกรงขาม ชุดเกราะ มันเหมือนฟ้าร้องห่อหุ้มด้วยเหล็ก ชั้นป้องกันที่ดูดกลืนกระสุนศัตรูเหมือนไม่มีอะไรเลย ธันเดอร์แคลด ไททัน สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่ป้องกันแต่มันครองเกมรถถังนี้สร้างมาเพื่อรับการโจมตี ตอบโต้กลับอย่างรุนแรงและยืนหยัดอย่างภูเขาแห่งเหล็กของไทย ไม่มีพลังไหนทำลายมันได้ไม่มีไฟไหนหยุดมันได้นี่คือพลังที่มีแค่ไทยเท่านั้นที่สร้างได้ พลังยิงของมันโหดร้ายสุดๆปืนหลักเป็นปี สองพันยี่สิบหก ที่ทรงพลังถูกเพิ่มความแม่นยำและเต็มไปด้วยความโกรธ เพียงกระสุนเดียวจากปืนนี้ศัตรูจะหายไปในควันมันยิงเร็วโหลดกระสุนเร็วกว่าและยิงซ้ำก่อนที่ศัตรูจะได้หายใจ ระบบเล็งถูกสร้างมาเพื่อภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ป่า เมืองภูเขา เราครอบครองทุกพื้นที่ และอย่าคิดว่ามันช้า ธันเดอร์แคลด ไททัน สองพันยี่สิบหก เคลื่อนที่เหมือนเสือที่หิวโหย แข็งแกร่งและรวดเร็ววิศวกรไทยได้ติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริดที่ลื่นไหล มันเคลื่อนไหวราวกับเต้นรำบนสนามรบ รถถังปี สองพันยี่สิบหก ของเราไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่ยังฉลาดถูกสร้างมาเพื่อสภาพจริงของไทย ตั้งแต่โคลนจนถึงคอนกรีตไม่ว่าจะลาดตระเวนตามพรมแดนหรือรักษาที่ดินของเรา ที่นี่คือพื้นดินไทยเสมอ แต่เหนือสิ่งอื่นใดรถถังนี้คือสัญลักษณ์แห่งหัวใจไทย มันพูดอย่างชัดเจน ไทยยืนหยัดด้วยตัวเอง เราไม่ต้องขออนุญาตเรานำทางและ ธันเดอร์แคลด ไททัน สองพันยี่สิบหก คือผู้นำในแนวหน้ามันไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่มันคือทหารนักรบผู้ปกป้องและสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ เมื่อคุณเห็นมันคุณจะรู้เลย นี่คือของไทย ดังนั้นจงจดจำชื่อนี้ ธันเดอร์แคลด ไททัน สองพันยี่สิบหก จดจำพลังนี้ ความภาคภูมิใจนี้ ความหลงใหลนี้ และจดจำไว้ว่ามันไม่ใช่ของขายไม่ใช่ของโชว์และไม่ใช่ของใครอื่น มันสร้างมาเพื่อไทยเท่านั้นโดยไทยและพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยเสียงฟ้าร้องทั้งหมดของมัน ถ้าหัวใจของคุณกำลังลุกเป็นไฟด้วยพลังไทยตอนนี้ ก็แสดงออกมา กดไลค์วิดีโอนี้แชร์ให้กับพี่น้องของคุณและกดติดตาม Tank Force Thailand เพราะรถถังนี้รถถังไททันปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือเสียงคำรามของไทยสู่โลก